อ่ารู้จักพี่พลจาก YouTube ค่ะจากจากเพจ YouTube อ่าเห็นครั้งแรกก็คือประทับใจจากการสอนเพราะเห็นได้เลยว่าพี่พลไม่ได้สอนจากทฤษฎีคือทฤษฎีเนี่ยหาจากที่ไหนได้เหมือนเหมือนในตำราแต่การเน้นแต่ละจุดของพี่พลนั้นบอกได้เลยว่าพี่พลสอนด้วยประสบการณ์ ตอนเริ่มต้นที่รู้จักเนี่ยยังไม่เข้าใจถึงการเทรดก็ดูพี่พลไปเรื่อยๆแต่ยังไม่เข้าใจหน้าเทรดใช้เวลาพอสมควรในการตามเทรดไปเรื่อยๆ แล้วพี่พลก็พ็อปขึ้นมาเรื่อยๆเห็นจากการที่เห็นหลายๆเพจที่การโฆษณาเข้าไปดูในเพจของเขาสังเกตดูว่าเขาเน้นการขายแล้วก็จากการที่พี่เองอายุไม่ใช่น้อยแล้วผ่านงานด้านอะไรมาเนี่ยพี่เข้าใจว่าพื้นฐานเนี่ยทฤษฎีต่อไปจะต้องเจอหลายอย่างในการปฏิบัติแล้วพี่สังเกตดูว่าสิ่งที่พี่พลถ่ายทอดเหมือนกับอาจารย์ที่ได้มีประสบการณ์มามากมายแล้วต้องการถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ซึ่งแล้วพี่เห็นว่าการที่เน้นด้านการทำการบ้านและภาพจำเนี่ยพี่ก็เป็นคนทำงานที่พี่สอนลูกน้องพี่ก็ใช้วิธีเดียวกันอย่างพี่เรียนพื้นฐานของ Elliott Wave แต่ก็รู้ว่า Elliott Wave เนี่ยมันมีหลายเทรนด์ diagonal นู่นนี่นั่นคือบางครั้งมันยากที่เราอะไรวะเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> มันหาจุดแล้วไงอ่ะเข้าตรงไหนอ่ะโอเคเห็นแล้วไงอ่ะใช่ไหมฮะแต่ในสไตล์แล้วพี่เป็นคนจะพูดว่าเราใจร้อนพี่จะชอบเทรดสั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าเลยพอเจอพี่พลเนี่ยใช่เลยนี่แหละอาจารย์ฉัน พอใจมากค่ะในสมัยที่พี่เรียนกับคนอื่นซึ่งอาอาจารย์แรกที่เขาบอกให้ไป backtest เขาก็ไม่ได้บอกว่า backtest ยังไงอะไรเท่าไหร่พี่ backtest ของตัวเองเนี่ยพี่ทำอย่างตั้งใจที่สุดพี่ได้ win rate สูงสุดอยู่ที่พี่เคยได้เจ็ดสิบห้าหนสองหนแล้วก็โดย average พี่จะอยู่ในประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบห้า ซึ่งพี่ไม่พอใจส่วนตอนในตอนเริ่มต้นที่พี่เริ่มทำ backtest แรกๆพี่ก็ยังได้ยังยังมีความผิดพลาดแต่หลังๆเท่าที่ทำมากขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้นคมขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะแตกต่างจากที่อื่นคืออย่าง อย่างที่อื่นเนี่ยจะเป็นให้ทฤษฎี แล้วก็ตอบคำถามจบอยู่ตอบถูกตอบไม่ถูกจะมีคำถามว่าโอเคอันนี้ตอบถูกนะอันนั้นตอบไม่ถูกนะ แต่ส่วนของวิพลนะหลังจากนั้นเราจะมีการทำการบ้านและวิพลจะอธิบายเอาการบ้านขึ้นมาดูรวมทั้งของ เพื่อนพี่น้องในคลาส เราก็จะเห็นว่าเขาเข้ายังไงและพี่พลก็จะอธิบายว่าทำไมถึงเข้าผิด แล้วก็การที่เน้นการจดแล้วก็มาเรียบเรียงอันนี้สำคัญมาก ทำให้ช่วยจำ ถ้าพี่ backtest มากๆจะเกิดความแม่นขึ้น คือ ความที่อาจจะเป็นเพราะว่า เคยเสียแล้วก็เลยเกิดความกลัว คือเห็นจุดเข้าแล้วแหละแต่ก็เฮ้ยเข้าดีไหมเข้าดีไหมเข้าดีไหม คือทำให้ช้าไปนิดนึงเนี่ยพี่ต้องการแก้ของพี่ตรงนั้น แล้วพี่ก็แก้ได้แต่บางทีมันก็เฮ้ยเอาอีกแล้วไม่รู้เป็นไรติดอีกแล้ว นี่ค่ะ พี่อัดไปให้ได้เป็นร้อยเลยพี่ต้องการภาพจำมาก เป็น เนื้อหาที่แน่นกระชับ แล้วถ้าจำได้ทุกจุด จะทำให้การตัดสินใจในการเข้าเทรดได้ไวและเฉียบคมในความเห็นของพี่ ซึ่งบางครั้งเนี่ยทฤษฎีมันเยอะมากไม่ว่าจะเป็น นู่นนี่นั่นอีเล็บเวกแต่นี้เมื่อไหร่ละจุดเข้าตอนนี้ ของวิพลกระชับที่พี่คิดนะ กระชับแบบเห็นอันนี้แป้ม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 ดันมีเกิน มากเกินไปออกเลยอะไรเงี้ยแต่คนอื่นไม่มีนะฮะ บางครั้งเราก็ไปตายน้ำตื้นแบบขึ้นไปแล้วแล้วล่วงลงมา <laughs> ออกไม่ทัน ใช่ไหมคะอ่า พี่ชอบคือคือนี่คือสิ่งที่พี่หาคือแบบอะไรแหละนั่นคือเหมือนกับเราตัดสินใจขับรถอะเราจะเลี้ยวทิ้งโค้งเราจะมีอะไรบ้างเราต้องฟึบ ถ้าไม่งั้น มันก็ชนนะ ใช่ไหมคะในความคิดพี่ เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ตั้งใจแล้วว่าพี่พลจะเป็น อาจารย์คนสุดท้ายแล้วพี่ก็จะ ยึดคำสอนและพยายาม จดจำเพราะว่าท่านคือเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกหน้าเทรดขอให้ถนัด หน้าเทรดไหนก็ทำเงินนั้น คิดว่าพี่พอใจแล้วค่ะ พี่คิดว่าวิดีโอนั้นแน่นแล้วก็ หลายๆจุดที่ เพราะพี่ดูวิดีโอนะเข้าไปสองอย่างน้อยสองหรือสามครั้งแรกอาจจะได้ไม่หมดในในในความจำของเราเองแต่เมื่อเอามาจำแล้วมาแกะทุกอย่างแล้วพี่คิดว่าพี่พลใส่ในนั้นไว้หมดแล้วค่ะ สนุกค่ะแล้วก็หลังจากจบคลาสไปแล้ว ทุกวัน ที่เวลาถึงมีคลาสก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้มีคลาสหรือมีการพูดคุยกันอีก จริงค่ะ เมื่อ ก่อนที่พี่จะมาเรียนกับพี่พลเนี่ย อย่างที่ที่พี่ว่า โอเค อี เอ็ม เอ อ่าแล้วไงอ่ะแล้วเมื่อไหร่จะเข้า แล้วยังไงดูไม่ออก ใช่ไหมฮะ แต่เมื่อมาเรียนกับพี่พลรู้แล้วเบรกอย่างนี้ ตรงนี้จุดเข้า พุ่งไปได้แค่ไหน แล้วมีความมั่นใจในการเข้า และ stop สั้นจริง เก็บแล้ว bye bye ไปเลยนั่งนั่งได้เลย ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ก่อนหน้านี้พี่ คือความพี่พี่รู้ว่าจุด จุดอ่อนของพี่แต่ก่อนคือการจุดเข้า จุดเข้าที่ไม่คม ช้าเกินไป ที่ปัญหาของพี่เนี่ยจุดเข้าไม่คมช้าเกินไป เพราะว่าอาจจะไม่แน่ใจในการจุดเข้า เพราะอ่าหลังจากที่เรียนกับพี่พลแล้ว มีความมั่นใจในการเข้าจุดเข้ารู้สึกมันง่าย พี่พลเป็น คนที่ อ่ามีความจริงใจ มีความเป็น อาจารย์ผู้ถ่ายทอด ที่คุณวุฒิที่สูงมาก แล้วก็พี่พลมี จิตใจเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำไปในการถ่ายทอดเพื่อให้ลูกศิษย์ ได้ได้จริงๆ ไปเทรดได้ แล้วพี่พลเป็นคนที่ มีน้ำใจ ไม่ดุสนุก สนุกต่อการการเรียน แรกๆเวลาที่พี่ผิดพี่ก็กลัวเหมือนกัน บางครั้งเวลาเทรดไปแล้วเนี่ย เราเราไม่รู้ว่าเราทำผิด แต่พอพี่พลเน้นว่าเอ้ย พี่เข้าอันนี้มันลอยกันมันเข้าไปได้ยังไงเนี่ยเออจริงนะ เพราะนั่นนั่นคือจุดที่พี่แบบ พี่รู้ว่านั่นคือจุดพลาดของพี่บ่อยๆ อ่า พี่พลมองถึงนั่นทีเลย นั่นคือแบบพี่พลนี้มีประสบการณ์สูง ค่ะ สนุกพี่คิดถึงพี่พลทุกอาทิตย์ เหงา การก๊อปปี้ในวิธีของสไตล์ของคนเนี่ย เราไม่สามารถก๊อปปี้คนนั้นได้ แน่นอนไม่เหมือนการใช้เครื่องก๊อปปี้เพราะว่าการเรียนการก๊อปปี้จากการที่ไปเรียนตามหนังสือ Elliott Wave เป็นอย่างนี้ใครๆก็ทำได้ แต่ของพี่พล special คือ ประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์เนี่ยจะไม่มีใคร รู้ได้เท่ากับตัวตนของบุคคลคนนั้น พี่พลได้ถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ยมันมีมูลค่า มากมายจริงๆ เพราะประสบการณ์เนี่ย มันไม่สามารถซื้อได้ในตำรา การถ่ายทอดจากบุคคล ไม่มีทางก๊อปปี้ได้เหมือนกับคนมันไม่ใช่ photocopy ไม่เหมือนกับถ่ายเครื่องถ่ายเอกสาร เพราะฉะนั้นถ้าคนอยากจะเรียนควรจะเรียนโดยตรงกับ คนที่มีประสบการณ์จริงๆ การแก้ปัญหาต่างๆ จะเป็นงานที่ถูกต้อง มันไม่ใช่ออกมาจากตำรา มันคือประสบการณ์ ตั้งใจ ดูวิดีโออย่างน้อย ผลแรกเนี่ยยังจำไม่ได้หมด ผลที่สองแกะออกมาอีก แล้วก็ขยันทำ backtest backtest นั้น จะ แต่ละครั้งยิ่งทำมากขึ้นจะเห็นข้อบกพร่องของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเกิดภาพจำ ขยันยิ่งขยันเท่าไหร่ประสบความสำเร็จจะมาได้เร็วเท่านั้นค่ะ เหมือนกับพี่ยังต้องทำอยู่